สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม KWN Channel อีกเช่นเคย วันนี้ผมมีหนังสยองขวัญจากอินโดนีเซีย มาสปอยให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันครับ หนังมีชื่อเรื่องว่า Munkar สองพันยี่สิบสี่ เรื่องราวได้เล่าถึงเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นในโรงเรียนหญิงล้วน เมื่อจู่ๆมีคนได้เสียชีวิตอย่างเป็นปริศนา พวกเขาจึงช่วยกันหาคำตอบ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้น มันคืออะไรกันแน่ เรื่องราวจะเป็นยังไง ต้องติดตามกันดูครับ ก่อนจะรับชม ผมขอค่าบัตรเข้าชมคนละหนึ่งไลค์และสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตาม ผมก็ฝากกดติดตามไว้เลยนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมที่จะคนดากลุกแล้ว เชิญรับชมรับฟัง ได้เลยครับหนังเปิดเรื่องมาที่โรงเรียนหญิงล้วนแห่งหนึ่ง แถวเขตชวาตะวันออกอินโดนีเซีย ตอนนี้นักเรียนทุกคนกำลังพากันไปสวดมนต์ที่ศาลา แต่ด้วยความที่มันเช้าเกินไป เฮอริน่าจึงเผลองีบหลับ รานมหญิงที่เป็นบัดดี้จึงพยายามเรียกให้เธอมีสติ และหลังจากสวดมนต์เสร็จ เฮอริน่าก็ได้ขอตัวไปเอาหนังสือที่ห้อง แต่ไปทำอีท่าไหนก็ไม่รู้ จู่ๆเธอก็หลับไปแบบจริงจัง ตื่นขึ้นมาอีกทีก็เห็นว่ามันสายแล้ว และเธอยังพบว่าเพื่อนๆ ได้ถูกคุณครูสั่งลงโทษ เหตุการณ์นี้ก็ทำให้โอบี หนึ่งในเพื่อนร่วมชั้นไม่พอใจเป็นอย่างมาก เธอกับซีตีและดิวลา ก็ได้มาหาเรื่องเฮลีนา ทางด้านรานมจึงได้เข้ามาห้าม เธอพยายามอธิบาย ว่าเฮลีนาเพิ่งย้ายมาใหม่ ยังปรับตัวไม่ได้ แต่พวกโอบีก็ไม่สน พวกเธอต่อว่าเฮลีนา แถมยังเอาคนจากรองเท้ามาป้ายพื้นตรงที่เธอทำความสะอาดอยู่อีกด้วย จากนั้นโอบีก็เป่าหูของทุกคน ไม่ให้มาช่วยเธอนะครับ และมันก็เป็นผล เพื่อนหลายคนได้พากันเดินออกไป เหลือแค่รานุมที่ไม่ได้ไปไหน เฮอรีน่าก็ได้แต่ขอโทษ ที่เป็นต้นเหตุทำให้เพื่อนเดือดร้อน แต่เรื่องก็ยังไม่จบแค่นี้นะครับ เพราะในขณะที่เฮอรีน่าจะออกไปสวดมนต์ พวกโอบีก็ได้เข้ามาเล่นงานเธออีกครั้ง และแขนของเธอก็พลาดไปโดนเตารีด จนทำให้เกิดบาดแผลทางด้านเฮอรีนาที่สู้ไม่ได้ เธอก็จะรีบวิ่งหนี แต่เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้น เมื่อจู่ๆเธอดันไปสะดุดล้มอยู่กลางถนน จนทำให้เธอถูกรถชนเข้าอย่างจัง พอพ่อกับแม่ได้ทราบข่าว ก็รีบมาหาเธอที่โรงพยาบาล ซึ่งพวกเขาก็เห็นว่าเธอมีอาการหนัก และพ่อก็ไม่เชื่อ ว่านี่เป็นแค่อุบัติเหตุ เพราะเขาเจอรอยแผลที่แขนของเธอ เขาจึงคิดว่าเธอต้องหนีอะไรบางอย่าง จนเวลาผ่านไปหนึ่งเดือน เฮอรีนาก็ได้กลับมาเรียนตามปกติ แต่รานมก็เห็นนะครับ ว่าเธอมีท่าทีแปลกๆแต่ก่อนเธอเป็นคนสดใสยิ้มเก่ง แต่รอบนี้เธอกลับเงียบขรึมเปลี่ยนเป็นคนละคน ส่วนทางด้านคุณครูก็ไม่นิ่งเฉย พวกเขาเอาเรื่องนี้ขึ้นมาคุย ซึ่งพวกเขาก็สงสัยว่าเฮอรีนาอาจจะโดนเพื่อนรังแก ไม่อย่างนั้นเธอคงไม่หนีออกไปจากที่พักหรอก แต่ด้วยความที่ไม่ชัดเจน ครูจาฟาจึงบอกว่าเอาอย่างนี้ดีไหม ตอนนี้เฮอรีนาได้กลับมาแล้ว เราไปถามตรงๆกับเธอเลย แต่ครูอูมีก็ไม่เห็นด้วยนะครับ เธอบอกว่าไม่อยากให้เรื่องนี้บานปลาย เพราะถ้าตามสืบก็จะเป็นการกล่าวหานักเรียนคนอื่น เธอจึงขอให้ทุกคนอยู่เงียบๆ และคอยระวังอย่าให้เกิดเรื่องแบบนี้อีก พอถึงตอนค่ำ นักเรียนก็ได้เข้าฟังบรรยายจากครูจาฟา แต่ตอนนั้นครูอูมีก็เห็นว่าเฮอรีนาได้จ้องมองเธอด้วยสายตาแปลกๆ แค่นั้นยังไม่พอ เธอยังรู้สึกว่าเฮอรีนาได้มากระซิบที่หูของเธอ จนทำให้เธอตกใจมากๆ และหลังจากฟังบรรยายเสร็จ ด้วยความอยากรู้ รานมก็ได้ถามกับเฮอรีนานะครับ ว่าคืนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่เฮอรีนาก็ไม่ตอบ เธอเอาแต่จ้องเขม็งไปที่กลุ่มของโอบี แล้วก็บอกว่าทุกอย่างจะเรียบร้อยเอง กลางดึกในคืนเดียวกัน โอบีกับซีตีก็ได้เดินตรวจดูในโรงเรียน เนื่องจากวันนี้คือเวรของพวกเธอ โดยโอบีได้อาสาไปตรวจในห้องน้ำ ส่วนซีตีนั้นขอแยกไปที่อื่น แต่เดินยังไม่ทันจะถึงสามก้าว โอบีก็ได้พบกับเหตุการณ์แปลกๆ เธอเห็นว่าประตูห้องน้ำถูกปิดเข้าอย่างแรง ทีแรกเธอก็คิดว่าเพื่อนแกล้ง แต่พอเปิดเข้าไปดู ในนั้นกลับไม่มีใครอยู่เลย เธอที่รู้สึกเสียวสันหลัง จึงรีบไปหาซีตีนะครับ ซึ่งก็เห็นว่าซีตียืนอยู่คนเดียว แต่พอเธอเดินเข้าไปใกล้ๆ สิ่งที่เห็นก็ทำให้เธอตกใจมากๆ เมื่อเธอเห็นว่าซีตีได้ถูกบางอย่างเข้าสิงร่างเป็นที่เรียบร้อย เธอที่เห็นแบบนั้น จึงรีบวิ่งไปขอความช่วยเหลือที่บ้านพักครู แต่ซีตีก็ตามมาเล่นงานเหมือนเดิม โชคดีที่ครูจาฟาได้มาช่วยเอาไว้ เขาทำน้ำมนต์แล้วก็พ่นใส่ซีตี นั่นจึงทำให้ทุกอย่างสงบลง หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โอบีก็กลัวไปเลยนะครับ และเธอก็ได้เล่าบางอย่างให้กับดิวลาฟัง เธอเล่าว่าตอนที่ถูกเล่นงาน เธอเห็นว่าคนคนนั้นไม่ใช่ซีตี แต่เป็นเฮอรีนาต่างหาก วันต่อมา ราหนุ่มก็ได้ไปสอบท่องอัลกุรอาน โดยมีเฮอรีนาได้มาเป็นเพื่อน แต่จู่ๆราหนุ่มก็มีสีหน้าเปลี่ยนไป เมื่อเธอได้ยินเสียงของใครบางคน ได้พูดแทรกขณะที่เฮอรีนาท่องบทสวด ซึ่งเสียงนั้นเป็นเสียงของผู้ชาย ด้วยความกลัวเธอจึงไม่กล้ามอง และในคืนเดียวกัน โอบีก็จะไปทำละหมาด โดยเธอขอให้รานมไปเป็นเพื่อน แต่ในตอนนั้น รานมก็เห็นว่าเฮอรีนาได้เดินผ่านไป เธอที่รู้สึกสงสัยจึงได้เดินตาม ซึ่งประจวบเหมาะกับที่ไฟในศาลาได้ดับลง โอบีจึงต้องทำละหมาดอยู่ท่ามกลางความมืด และเธอก็ต้องพบเจอเหตุการณ์แปลกๆนะครับ เมื่อเธอเห็นว่าตอนที่เงยหน้าขึ้นมา เธอพบว่าตัวเองได้หันหน้าอยู่ฝั่งตรงข้าม ทีแรกเธอก็คิดว่าเธอเบลอ แต่พอลองทำอีกครั้ง มันก็เป็นเหมือนเดิม และยังไม่ทันจะถึงไหน เสียงกรีดร้องของเธอก็ได้ดังขึ้น ราหนุ่มที่ได้ยินจึงรีบกลับมาที่ศาลา ซึ่งก็เห็นว่าโอบีกำลังก้มคำนับอยู่ที่พื้น ด้วยความเป็นห่วง เธอจึงถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่า แต่ทางด้านโอบีก็ไม่ตอบ รานุมจึงเดินเข้าไปไกลๆ และพอเธอได้สัมผัสไปที่ตัว ร่างของโอบีก็ล้มป่องงองลงกับพื้น ใบหน้าของเธอดำขมึมอย่างกับคนแก่ รานมที่เห็นแบบนั้น ก็ตกใจมากๆนะครับ และเรื่องนี้ก็ดังไปทั่วโรงเรียน ทางด้านคุณครูก็สงสัย ว่าตั้งแต่เฮอริน่ากลับมา เหตุการณ์แปลกๆก็เกิดขึ้นไม่หยุด จะเป็นไปได้หรือเปล่า ที่มันจะเกี่ยวข้องกับเธอ และในคืนเดียวกัน รานุมก็ได้หายตัวออกไปจากห้อง ดิวลากับซีตีจึงได้ตามหา แต่จู่ๆดิวลาก็เห็นว่าซีตีไม่ได้เดินตามเธอมา แถมตอนนั้นยังมีเสียงของใครบางคน ได้ดังอยู่ใกล้ๆอีกด้วย พอดิวลาหันไปดู เธอก็ต้องตกใจมากๆ เมื่อเธอเห็นว่าเป็นเฮอริน่าที่โผล่เข้ามาหาเธอแบบเต็มๆ แต่พอเธอมีสติ เธอกลับเห็นว่าคนคนนั้นคือรานุมนะครับ ส่วนซีตีที่เดินอยู่คนเดียว เธอก็ได้ยินเสียงแปลกๆเหมือนกัน ด้วยความกลัว เธอจึงรีบวิ่งไปที่ศาลา และโชคดีที่ตอนนั้น มีคนกำลังทำละหมาดอยู่ แต่ยังไม่ทันจะพูดอะไร จู่ๆคนพวกนั้นก็ได้หันจ้องมาที่เธอ ซึ่งเป็นเวลาเดียวกันกับที่รานมได้เข้ามานะครับ เธอจึงบอกกับรานมว่าคนในศาลามีท่าทีแปลกๆ แต่พอรานมได้มองไปดู เธอก็งง เพราะเห็นว่าในนั้นมันไม่มีใครอยู่เลย และตอนนี้ทางด้านดิวลา ก็ได้ไปที่บ้านพักครู ซึ่งเธอก็เห็นว่าประตูมันไม่ได้ล็อก เธอจึงถือวิสาสะเดินเข้าไปข้างใน และเธอก็เห็นว่าครูจาฟากำลังนอนอยู่ แต่ยังไม่ทันจะพูด จู่ๆครูจาฟาก็ได้หายไปต่อหน้าของเธอ และตอนนั้นไฟในบ้านก็ได้ดับลง พร้อมกับประตูที่ถูกปิดเข้ามาเอง ดิวลาจึงพยายามร้องขอความช่วยเหลือ แต่ก็ไม่มีใครได้ยินนะครับ จนเวลาผ่านไปสักพัก เสียงโหวกเวกโวยวายก็ได้ดังขึ้น พอทุกคนวิ่งมาดู ก็เห็นว่าเป็นดิวลาที่ถูกเล่นงานไปแล้ว สภาพของเธอไม่ต่างกับโอบีเลย แต่ครั้งนี้ราหนุ่มก็เห็นว่าเฮอรีนาได้ยืนมองร่างของดิวลาอยู่ สีหน้าของเธอดูสะใจเป็นอย่างมาก ราหนุ่มจึงคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้น น่าจะเป็นฝีมือของเฮอรีนา เธอจึงเอาเรื่องนี้มาบอกกับคุณครู และทางโรงเรียนก็ประกาศเหตุฉุกเฉินทันที โดยนักเรียนทุกคนต้องมารวมตัวกันที่ศาลา เว้นแต่เฮอรีนาที่ไม่ได้มากับเพื่อน พวกคุณครูจึงได้ออกตามหา ขณะเดียวกัน ซีตีก็ได้ปวดชิงช่องเธอจึงขอให้รานมไปเฝ้า ทางด้านรานมจึงได้ไปยืนรอที่หน้าห้องน้ำ จนเวลาผ่านไปสักพัก รานมก็เห็นว่าซีตี ได้เดินกลับออกมาก่อนเธอก็บ่นว่าไม่รอเธอเลย พอเธอรีบตามไป จู่ๆก็มีใครบางคนได้มาเรียกที่ข้างหลัง เธอที่หันไปดู ก็เห็นว่าเป็นซีตีนะครับ ทางด้านลานมก็งง ว่าถ้าซีตีอยู่ที่นี่ แล้วเมื่อกี้นี้คือใครกันล่ะ พูดยังไม่ทันจะขาดคำ ผู้หญิงคนนั้นก็ได้หันกลับมา ซึ่งก็เห็นว่าเป็นเฮอรีนา ที่ถูกปีศาจเข้าครอบงำไปแล้ว พอพวกเธอได้เห็นแบบนั้น ก็จะพากันวิ่งหนี แต่วิ่งยังไงมันก็กลับมาที่เดิม และซีตีก็ถูกเฮอรีนาเข้ามาเล่นงาน โชคดีที่พวกคุณครูได้ตามมาเจอ พวกเขาจึงได้ช่วยเธอเอาไว้ โดยครูจาฟาได้ท่องบทสวด แต่ดูเหมือนปีศาจมันจะไม่กลัว แถมมันยังท่องบทสวดตามเขาอีกด้วย ขณะเดียวกัน พ่อกับแม่ของเฮอรีนาก็ได้มาที่โรงเรียน แต่ยังไม่ทันจะทำอะไร แม่ก็ถูกเฮอรีนาลากเข้าไปเล่นงาน สภาพของเธอไม่ต่างจากคนอื่น พอได้เห็นแบบนั้น พวกครูจาฟาได้เข้าไปจับตัวของเฮอรีนา จากนั้นอุสตาดของโรงเรียน ก็ได้เข้ามาทำพิธีสวดมนต์ขับไล่ แต่ดูเหมือนมันจะไม่ได้ผล เพราะปีศาจตนนี้แข็งแกร่งมากๆและที่มันเป็นแบบนี้ ก็เกิดจากพ่อของเฮลีนาเป็นคนทำนะครับ หนังก็เฉลยให้เราเห็นว่า ในวันนั้นเฮลีนาได้เสียชีวิตไปแล้วแต่พ่อได้นำร่างของเธอไปหาหมอผี แล้วขายวิญญาณให้กับปีศาจเพื่ออยากให้ลูกได้ไปแก้แค้นคนที่ทำกับเธอ โดยหมอผีได้ถามว่าคิดดีแล้วหรอ เพราะมันมีข้อแม้อยู่ว่า ถ้าเขาถอดลิ่มออกจากหัวของเธอเมื่อไหร่ เธอจะเสียชีวิตทันที ปีศาจที่อยู่ในร่างก็จะอาละวาด แต่ยังไงก็ตาม เขาก็เลือกที่จะทำนะครับ และนี่จึงเป็นสาเหตุ ที่เฮลีนาได้จัดการแม่ของตัวเอง ก็เพราะวันนั้น แม่คือคนที่ขับรถชนเธอ โดยแม่ไม่ทันมอง ไม่เห็นว่าเธอล้มอยู่กลางถนน แต่สุดท้ายทางด้านพ่อก็ทนไม่ได้ ที่เห็นว่าลูกของเขาต้องถูกทรมาน เขาจึงตัดสินใจดึงลิ่มอันนั้นออก จนทำให้ทุกอย่างได้จบลง หลังจากวันนั้น พวกเขาก็ได้นำร่างของเฮลีนาไปฝังอย่างถูกต้อง และสถานการณ์ในโรงเรียน ก็กลับมาเป็นปกติ แต่หนังยังไม่จบนะครับ เพราะขณะที่พ่อของเฮลีนาอยู่ที่บ้านคนเดียว จู่ๆก็มีใครบางคนได้มาเคาะที่หน้าประตู พ่อเปิดออกไปดู ก็เห็นว่าเป็นหมอผีที่มาหาเขา แต่พอเขามองดูดีๆ คนคนนั้นกลับไม่ใช่หมอผีนะครับ แต่เป็นปีศาจ ที่จะมาเล่นงานเขานั่นเอง และหนังก็ได้ตัดจบไปเพียงเท่านี้ ช่วงนี้เป็นการวิจารณ์หนังนะครับ หนังเรื่องนี้พล็อตเรื่องพอใช้ได้ ความสยองของหนัง ก็ถือว่าพอมีบ้าง หนังได้เล่นกับบรรยากาศ ซาวแสงสีเสียง ปริศนาที่รอการคลี่คลาย นั่นจึงทำให้หนัง น่าลุ้นและน่าติดตามมากๆ และสำหรับใครที่อยากจะดูแบบเต็มเรื่อง ก็ค้นหาตามชื่อหนังได้เลย รับรองสนุก ขนดากลุกอย่างแน่นอน เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และถ้าใครชอบฟังสปอยหนังผี ช่องของผม มีหนังผีมาสปอยเยอะเลยนะครับ เลือกชมกันได้เลย สำหรับคลิปนี้ ผิดพลาดตรงไหน ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้ ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อๆไป ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ